เพิ่งจดทะเบียนสมรสกันอย่างเป็นทางการสำหรับคู่รักคนดังมายด์ ลภัสลัล จิรเวชสุนทรกุล หรือที่หลายคนรู้จักกันในนามวีเจมายกับนักธุรกิจหนุ่มตระกูลดังพายสุนิต ภิรมย์ภักดี สกอตหลังจากคบหาดูใจกันมายาวนานกว่า 7 ปีล่าสุดทั้งคู่ควงแขนบินลัดฟ้า ไปเที่ยวไกลถึงแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดา พร้อมเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ มาอัปเดตให้แฟนๆ ได้ชมผ่านโซเชียล ทริปนี้นอกจากจะโรแมนติกสุดๆ แล้วยังแอบแวะเที่ยวเมืองซีแอตเทิลสหรัฐอเมริกา โดยสาวมายได้โพสต์ความประทับใจผ่านอินสตาแกรมว่า 1 day in Seattle and completely fell in love with the city when visiting Jimmy Bruce Lee's Graveyard also Museum of Pop Culture, seeing an exhibition of my all-time favorite band Steven Silas Meeting. Wish I could have time to definitely come back. Ismail Trip Uje Milk USA G in C H Classes Givenchy G in C H Thailand I Linquishan งานนี้แฟนๆ แห่คอมเมนต์แสดงความยินดี และชื่นชมความหวานของทั้งคู่กันอย่างล้นหลามรอติดตามกันต่อว่าทริปนี้ จะมีภาพสวยๆ หรือโมเมนต์หวานๆ อะไรออกมาอีกบ้าง